เอาจาเป็นญาติโยมทั้งหลายอาจะจังใจจังธรรมะของจังใจฟังมีเรื่องเรียกกรได้นั่งสบายอย่างกับตงหวงของน้องทางนี้นะอืออือวันนี้เป็นวันมหามงคลอันหนึ่งซึ่งญาติโยมทั้งหลายเจ้ากรุงเทพมหานครเรามาเยี่ยมซึ่งพระฤาษุสามมณี ก็นผู้ประทบทตวัดปฏิบัติในป่าปียากที่ใครๆจะมาเห็นอย่างนี้สภาพทิ่อย่างนี้ถ้าไม่มีใครแนะนำและมาจังใจไม่มีศัทธาก็ไม่ม,มีใครจะมาอมือย่างใาญาติโยมทั้งหลายเห็นแน่นนะนั่นเมื่อมาถึงพระที่นี้การต้อนรับญา,าก็ตามก็จมได้อย่างนั้นคุณขออภัยญาติโยมทั้งหลายทุกๆท่าน ที่รอยูสถานที่นี้ที่นี้เป็นสถานที่ปฏิบัติทางพระทางโนมนทางอบายสกวาิกาอยู่กันตามธรรมชาติในป่าเมื่อพวกเราทั้งหลายมาถึงที่นี้ก็เ็นเหตุให้ใจระลึกถึงพระพุทธเจ้าทึ่คั้นอยู่ในป่าเป็นป่าทับอยู่ตาธมธรรมชาติแต่ในป่าชนี้ก็ยังมีนะ <c oughs> ถ้าในเมืองหลวงก็ยังมีชนิ่หลายองค์เหมือนกัน มาคนทุกข์ทรมาณอยูน่นี้แต่ว่ามันสบายใจแต่ว่ากายมันก็ทุกก็ไม่เป็นอะไรแต่ว่าใจมันสบายมนุษย์เราทั้งหลายนี้โดยมากก็พึ่งหาอาหารทางกายกันแต่โดยมากอาหารทางจิตนั้นทึ่เป็นของสือสำคัญพวกมนุษย์พุทธบริษัทเราทั้งหลายไม่ค่อยเำ้มงถึงอาหารจิต อาหารทำใจของ,ของเราทั้งหลายนั้นพอความจริงๆนั้นคนเราทุกๆคนคงสมเด็จพระสนาสัมพุทธเจ้าจงกล่าวว่ามีกายส่วนหนึ่งแล้มีใจส่วนหนึ่งซึ่งมันจะจักกดแกเราทั้งหลายท่านทุกวันนี้ก็มีกายกับใจ้ายใจมันสบาย้ากายมันสบาย,าายมัน,นก็หมดเรื่องแล้วไม่มีอะไรจะต่อเติมไปอีกแล้ว,ออลวถ้ากายมันทุกข์ถ้าใจมันทุกข์ก็วุ่นวาย ทั้งโลกที่มันจะกว้างขวางมันก็แทบเข้าทุกทีทุกทีอย่างนี้อันนี้สิ่งที่สําคัญที่มีอยู่ในตัวของศพทั้งหลายนั้นซึ่งก็ผู้มีประภางเรานั้นผู้ท่านจะสอนนั่นก็คือมีของสองอย่างคือมีกายอย่างหนึ่งก็มีใจอย่างหนึ่งเราทั้งหลายซึ่งระกันรักษากายรักษาใจให้มันมีความถูกต้องตามธรรมะก็จะมีความสงบระงบับอาหารทางกาย การินการอาหารอาหารคือคำข้าวสารพัดอย่างที่มันไปหล่อเลี้ยงสภาวะร่างกายให้เป็นอยู่นี้ด้วยองขออาหารทางกายมีคำข้าวเป็นต้นเป็นไปทานหล่อเลี้ยงทางกายแต่ก็เมื่อร่างกายนี้มันมีอาหารสมบูรณ์อร่อยเใจเราไม่สบายไม่จะสบายไม่ได้สบายไม่ได้ จะนอนในห้องแอร์มันก็เ,เย็นเฉยเฉมันไม่สบายตอความเย็นกัความสบายมันต่างกันมันไม่แค่นเดียวกันถ้าใจเราทำความผิดมีความผิดอยู่ในใจห้องอแอร์มันก็เ,เย็นเฉยเฉยมันไม่สบายแล้วถ้าใจเราทํากายเราทําวาจาเราทํากายเราทําที่มันถูกต้องไม่มีความผิดไม่มีความเสียหายอะไรทุกอย่างนะ เราจะนอนอยู่นั่งอยู่ในปา่าอย่างนี้ก็มีความสบายไม่จําเป็นจะห้องแอร์เลยนะอาหารสภาวะอาหารที่มันเป็นอยู่จะได้ทา,านกันในวันนี้แต่รออยู่แล้วมีระาั้งการทานวันละมึงโยโมอัในสามม้ทมมนะทดดงที่สี่มึงโนรีนะอคือเด็กจากเขื่อนที่เป็เพื่อตลอดทางนียดูกี่มึอแล้วหมดนะมาประมาณั้นเน,นี้ อย่างนั้นแหละคือเราไม่กำหนดว่าจะอยู่นี่ชั้นเดียวเนี่ยชั้นติดมาเป็นก้อยอืมนะพอทุ่งยุ่งกับเรืองนี้น้ำแข็งยอมบางทีก็ไม่เจอจะได้นี่ก็ไม่เจอแล้วละอาจจะมาเอาพระสลังมาอะไรเงี้ยมีเคยชั้นน้ำแข็งอยู่อยเรื่อยเดือนยังไม่ถามเพียไงน้ำแข็งเ็ียงไงครับสลังสะบัดหน้าเรย ผมคิดว่าลมมันแข็งไม่มีครับมันก็สบายดีเงี้ยเนี่ยแต่คิดว่าลมมันแข็งมมันก็ยุ่งอยู่ไม่มีดําแข็งแล้วเขาก็อยู่กันสบายนะข้ากายมันสบายใจมันก็สบายอือมีอยู่ไปนี่เนี่ยมีเรื่ออาหารทางกายถ้าว่ามันอ้วนมันทีมันอิ่มมันเต็มใจไม่อิ่มมันก็เป็นทุกข์นะทีนี่เรื่ออาหารทางใจมันสบาย ยกตัวอย่างง่ายๆมีครูบาอาจารย์มีความสามัคคีพร้อมเพียงกันทุกเวลาเนี่ยว่าไม่มีอะไรเมืาา่อคารวะครอบครัวพองเราทุกๆครัวนะถ้ามีอมณ์กติถูกกันแล้วมันก็มีความสบายหมดหลนะอาหารตะกิ้ที่มันสบายมากดังนั้นเรื่องจิตใจนี้จริงเป็นของสําคัญมากที่สุดเพราะผู้มีแภาคของเราทนจริงให้ความจิตรักษาจิตเพราะอะไร ตาเลยเห็นหูฟังจมูกได้กลิ่นรื่นเลยรสก็ไปกายไดยปวดเฉพาะก็ไปทิ้งให้ใจให้ใจแบบคนเย่าให้ใจบริหารคนเย่งอะไรเงี้ยเขาขึา้นเดียวเนั้นเนี่ยตาไปทิ้งให้หูไปทิ้งให้จมูก็ไปทิ้งให้รื้นก็ไปทิ้งให้กายไปทิ้งให้แล้วก็คนนี้ใสด่ดังนั้นจริงใจจริงเป็นของสำคัญองค์สมเด็จตถาคามสัมพุทธเจ้าท่านเป็นทวง พวกพุทธบริษัททงหยอย่าลืมอย่ารืมให้เขาไปเห็นจิตของเจ้าของท่านจึงจัดแก่พวกมนุษย์พุทธบริษัททั้งหลายนั้นและพยายามมีประโยชน์พยายามปีการณาตรัสเลยว่าสีเรนะสุกจิงยันติสีเรนาโคขจัมปทาสีเรนะนิสรจิงยันติสัตตม่าสีรรงวิโสทะเยท่านกล่าวว่าพวกเราทั้งหลายจงเยนผู้ปะกานมีสิ สินนั้นเป็นของเยัดเย็นสินนั้นเป็นของสะอาดสินนั้นเป็นของสงบสินนั้นเป็นของนะครับเมื่อใครพากันมีสินนั้นจะไม่มีการมีพามีการระทำบาปทางกายทัางวาจาตัางใจถ้าเขามีศ้นถ้าใครมีศูงก็เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ต่อไปการยิ่งกวามนุษย์ที่จะสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็จะเป็นพระอริยะบุคคลไปในด้านจิตใจในนมามธรรมเป็นเครื่องส่งเสริมภายในทางจิตของเจ้าของนี้ทุกจงทุกอย่างมันก็น่าทีา่ไรนาพวกเราท่านทั้งหลายนะเกิดมาก็าไม่รู้ว่าจะอะไรมาจะไปก็ไม่รู้ว่าจะอะไรไปก็ไม่มีใครนําอะไรมาก็ไม่มีใครนําอะไรไป เกิดมาเราก็มีจะยุ่งกันอยู่อย่างนั้นแหละนะไม่เราไว่าจะเอาอะไรมาเอาอะไรไปถ้าเรามานึกมาคิดที่จเด,ดนาดีนะเจ้าพู้มีเปล่าฝากของเราจริงจังมากวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทําอะไรกันอยู่อันนี้ก็ใท้ายสุว่าพระพุทธเจ้าานถามถึงความจนอยู่ของพวกเราจันายกันดีแต่อันที่มันเป็นคาพูดของท่าน ถ้าพูดก็ได้เราก็เฉยเฉยมันเป็น,ญญนวันหยัดของท่านวันคืนรวมไปรวมไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่เพืบบเ่อเด้่องอะเฉยเฉยในหมืมมนอนท่นเป็นตัเป็นตัวมาพูดให้เราเอาความเป็นจริงคํานี้มันเป็นคำที่จะเราพิจนารณาดีดูไปได้เพราะว่าวันกับคืนเนี่ยเรามีอะไรวันนี้เราทําอะไรอยู่มันมีอดีตมันมีอนาคตมันมีปัจจุบัน ว่าอดาีตเราทำอะไรได้บ้างอนาคตมีอะไรบ้างปัจจุบันเราอยู่อย่างไรเราควรทำมนควรที่คือควรที่มีที่ทจะานาให้เจ้าของให้มันได้แถนท่านนุ่งว่าพูดง่ายๆก็เรียกว่าห้ามการจะทำความผิดผิดอะไรทุกอย่างการทาผิดโดยมนสบายผิดได้มันก็ไม่ถูกเนะองคือเราน่าจะตื่งจิต ผู้มีศีลจะมีสุขข้อศีลน,นั่น,นไมไท่ทำหมใครไม่ละลานใครไม่เจกตะใครไม่เบียเดเบียนใครศีลนั้นมีความถูกต้องทางกายทางวาจาท่านเดียวกับซีเยน,น่าทุกกระจิงยันติมันจะมีความสุขคนไม่มีเหตุไม่ทุกขก์มันก็ระงับทุกข์ทุกขมันก็เกิดขึ้นมาเราจะนั่งอยู่มันก็เป็นสุขเราจะเรินใจมันจะเป็นสุขมีความสุขมีความสงบ,บนั่น นี่เราเสนสชีเลย,น,ยะนะสุขจริงยันจีนี่คือสมบัติของมงคนสี่มีชิ้นมีเรีอน,นมีทุข์ชีเลยนะโพกส็สมประธาโพคะอันมันเกิดจากการประพึติปฏิบัติกายบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์แล้วโพคะอันนั้นเป็นโพคะที่เยี่ยมยอดเป็นโพคะที่บริสุทธิ์สุภาพงเป็นโพคะที่เรียบร้อยเป็นโพคะที่มีชีพมีภัยจะเอาไปบริโภคจะเอาไปกินไปทานบริจาคที่ไหนก็เป็นมงคล เป็นวัตถุอันมั่นคงในดวงใจของฝรั่งจันท์ทั้งหลายสีเระสุขตินยันติสีนิโฟกษัมปัตถาสีเรณนิโธตินยันติสีลังมีสุะไปเยท่านพูดแต่เรื่องสีน,นั่นเดียวนีิเองนะจะไปถึงพระนิพพานซึ่งไม่มีความเกิดไม่มีความแก่ไม่มีความเจ็บไม่มีความตา,ายไม่มีอะไรอะไรทั้งสิ้นเป็นของหมดเกลืนั้นก็พอทูล วิธีนั้นพวกเราเราท่านทั้งหลายนั้นวันนี้มีทางทานวันนี้มีทางทิ้งคุณอาจารให้ทานเครื่องอุปกรณ์เป็นทานาบารามีบารามีคือทานาบารามีนี่พระพุทธเจ้าทุกองสาวกทุกอง,กองจะต้องบำเพ็ญไม่บำเพ็ญทานาบารามีเราทไม่ได้อันนี้ันเป็ญบยงต้น เป็นบารมีและเป็นคนทำนนมันยอดยิ่งพระองค์สมเด็จตัชมาัมพุทธเจ้ากอให้กิจรินาพานกถากล่าวจงการให้การให้นี้มันมีประโยชน์ม,สม,สมีความสุขมีความสงบมีความสงบเรีเยไปเห็นง่ายว่าวันนี้เราไปขโมยสองคนมาจะสบายใจไหมคุณง่ายเนี่ยเราไปขโมยรถเข้ามาไปขโมยของเข้ามาวันนี้จะมีความสบายหรือเปล่า ที่เป็นโยมคนเดวันวันนี้เราทุกคนพยายามเลสระสิงเดลเกตในน้อยก็จะบำรุงนะให้พระเจ้าพระเสงฆ์ในป่านี้มีคมเย็นเป็นจุกคนได้เลตแต่น้อยเลสรไปายนี้มันมีความถูกไหมมันมีความพอใจมันมีความอิ่มใจอย่างนี้เท่านี้ต้อง็ต่างกันกับการให้และการเอามา การเสียสละความจริงๆเนี่ยมันจะถูกแล้วนแล้วความสบายใจความสบายใจความทําที่ถูกต้องนั่นแบบท่านบอกบุญยังญาติโยมทั้งหลายมาวันนี้ทุกคนทุนคนที่มาจาบุญเราได้เสียสละอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ช่งมัน,นมันมีทางที่ถูกต้องแล้วมันก็สบายแล้วความสบายความไม่มีโทษความไม่มีภัย ความสบายอกสบายใจความสงบระงับท,ทีท ham, so right right huh? ่อมที่ทันเรียกว่าทำที่ถูกต้องการกระทำที่ถูกต้องงดเรียกว่าบุญแต่ก็ทธเจ้า่านเรียกว่าบุญการกระทำที่ไม่ถูกต้องอ่ะเกิละล้านเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนึ่ยให้เดือดร้อนวุ่นวายนั่นเกินเลยทำไม่ถูกต้องการกระทำที่ไม่ถูกต้อง่านเรียกว่ามันผิดการที่ว่ามันผิดนั้นทันเรียกว่าบาปนั่นเอง บาปก็คือความทุกข์บุญก็คือความสุขในทางที่ชอบเมื่อเราพูดมนเห็นกันง,ง่ายๆมันก็เป็นอย่างนี้ด้วยนั่นบนราารดาสาธุชนทั้งหลายวันนี้พร้อมกันมามีโยมต่อสถานี้ท่านได้มากราบมาไหว้มาขอคุปต์พระผู้ันเจีนที่ทนี้ท่านเป็นผู้มีปัญญา คนคนผู้มีปัญญาแปลกๆเหมือนกันเป็นคนจีแปลกๆนกันแต่บางคนเห็นตลอดคนม่มีปัญญาละบ้านเวยๆมามาอยู่ในป่านนะบางคนใครบางคนคนไม่มีปัญญาสร้างบ้านดีแล้วมาอยู่สร้างที่อยู่ดีๆแล้วมาอยู่ไม่อยู่ในป่านนี้ต้องกระเดืนชงูนี่บางทีก็เห็นอย่างนี้อะไรก็สร้างชนง่ฉลาดอยู่ในใจของเราเด็กแต่ลนะันนะอันนี้มงึมองไมมีใครมองเห็นแต่นั้น คือท่านโดยมา็นคนแสบใจบุญขุนทานถึงนายโยตมาก็จะมากระถามว่าจะบวชไหมมีบวชไหมยังครับถ้าจะบวชห้องบวชไปเข้าปัญญาจะบวชเจออาจารย์มาก็ปล่อยยันไงปล่อยโยธรรมดาก็จะเล่นเมอยู่อยู่ซ้าอยู่อืมก็อยู่นี่นี่คือคนที่จะต้องอยู่ไม่ต้องทําอะไรให้ก็อยู่นะอืมรักช้างง่ายรักางง่ายอือ ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนไอพืชพันธุ์ต่างๆที่จะรดน้าบ่อยๆไม้ตามธรรมชาติในป่าอย่างในโรงไม่ต้องรดน้ามันเสียวสูงอยงนไหนไอ้พักที่เราปลูกไอ้ต้นไม้ที่เราปลูกที่บ้านนะรดน้ากันถุกวันมั้ยรดน้ําทุกวันมันค้องมีอยากจะไม่สวยจะโดนะนั่นไยกว่ามันจะธรรมชาติมันแต่งมันข้าเนที่มาอยู่ตมานี่มันกันโดยมากปล่อยเข้าไปเลยอยู่ยังไงกินยังไงก็ดูไปแล้ว เหมือนกับคนเราที่มีศรัทธาแล้วมาอยู่กับพวกทั้งหลายที่มีใจมีจิตศรัทธาปฏิบัติแล้วมันก็ชื่อมเขาเองทำเองเหมือนกันกับวัววัวมันกินอะไรมันกินหญ้าวัวมันกินหญ้าเอาวัวมาปล่อยไปสนามหญ้าถ้ามันจะหัวมันก็กินหญ้านะถ้ามันไม่กินหญ้ามันจะเป็นหมูเท่านั้นเนี่ยนะ คนที่มีศรัทธาเนี่ยเอามาปล่อยในเนื้อนาบุญใล้เจ้าประเสริซึ่งปฏิบัติกันแล้วไม่ต้องสอนอะไรมากหรอกผมพระท่านทำเห็นเงิน,นท่านทำอย่างไรดูไปดูไปมันก็ชอบแล้วก็ทำเท่านั้นไม่ต้องยากไม่ต้องลาบากที่เดียวอาศัยตัวเองเหมือน,นกับตัว่าว่ามันกินหญ้าเอามาปล่อยใส่สนามหญ้ามันก็กินหญ้าเท่านั้นแหละถ้ไม่กินหญ้าก็ไม่ใช่ว่าเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันลูกจิตพ่อพุทธเจ้าก็เหมือนกันแบนั้นมันมีอันไหนอันนึ่งนี้มนจิตใจของคนคนนั้นแหละอ่าอ่าถ้าหากว่ามันเป็นธรรมชาติธรรมดามันเห็นมันมองก็ปฏิบัติเองนี่ฉะนั้นญาติโยมึ่งเป็นพ่อบ้านแม่บ้านลูกหลานทั้งหลายนั้นอาตมาเนคยยิน่ะพ่อกับไประว่านูกสาวร้องไห้เลยนะอันจะมาองอยากจะเห็นเหมือนกันเนี่ยคนยังไงคนร้องไห้นี่นะ วันนี้จุงมาเห็นเลยล่ะนะเห็นแล้วจะได้บอกว่าอาหารทางจิตอาหารทางกายมันเป็นีนอย่างไอสิ่งที่เรายัางไงรู้จักอันนี้ให้ระกันที่เป็นมันจุดต้องเนื้อมี่แล้วอย่างเนี้ยอ่าแม่ดีลูกจะมาเห็นวัดน,นี้ก็เพาะพ่อกันมาผมบอกอย่างดีของอยู่ป่าเนี้ยอ้าคนในมารูมารูมันก็ม่เห็นมันอยู่ในป่าของอยู่ในป่าก็มีของดีๆเหมือนกันนะ้าคนรู้จักนะ มี่ม่อคด้องดีอยู่ในเมืองอย่างเดียวนะอยู่ในเมืองของไม่ดีก็เยอะไปเหมือนกันเนเต้นเติมงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีศรัทธาท่านสนสิญเมคนอยู่ป่าท่านเกิดท่านจะเกิดอยู่ในป่าออกปฏิบัติก็ปฏิบัติอยู่ในป่าให้พระธรรมธรรมโตสนาเป็นไปในยนุคียุคเร่วงมาก็ให้อยู่ในป่าก,กัจรู้ก็กัจจรู้ในป่านิพพานต้งแต่นิพานนพานอยู่ในป่าเนี่ย เราควเราไปที่นี่คิดนาดูสิว่ามันเป็นยังไงมันเป็นป่าใจป่าเราใจใจแล้วมันเป็นป่าใจเราวมันสว่างสบายอือมันเป็นเช่นนั้นของที่อยู่ในป่าที่อยู่ที่อาศัยนี่มันเป็นส่วดูดูดดูดจิตใจของมนุษย์แต่ทางไหนแต่นั้นให้็นสับหลายจำพวกจับมันหลายชนิด้นไม้มันหลายอย่างอยู่ในป่าทั้งนั้นแหละ ถ้าเราพิจารณาแล้วข้อประพฤติปฏิบัตินี้เราจะค้นในยุนิป่านี้ผมเถอไปจดีวมันเดือจะออกจากกระไตปโดลกแลู่ในนี้อืมฉะนั้นบรรดาสาธเชิญทางหลายคึงมาพบยในป่าอย่างนี้อือบางคนก็อ,อาจจะแปลกใจว่าอยู่กันยังไงกินกันยังไงอะไรกันยังไงไไหลายอย่างอืมนี่ฉะนั้นพระเนรบางองคงที่มาจากในเมืองหลวงก็เคยมาอยู่จะมามากไม่เฉพาะเจาะจงทางเมืองไทยเมืองนอกก็เยอะไป อยู่ในอยู่เนี่ยอืมมีมากแต่เพราะว่ามันมีอะไรอะไรอยู่ตรงนั้นแหละอืมที่เป็นเหตุเป็นมนุษย์ทั้งหลายสนใจเด็กกติยนาสีความจริงมีฉะนั้นองค์สมุดประสัมาสัมพุจ้าจันรุจาร์ว่าสีเรณะสถตกติยนติสีเรณะโพกัมปะทาสีเรณะมีจติงยนิีปัจมาสีรังวิสุไปเยพวกเราทั้งหลายทุกคนถ้าพร้อมเพียงกันมีศิลมีธรรม มีกายมีวาจาอันบริสุทธิ์ให้จุดฟังแล้วพวกชาวมนุษย์เราทั้งหลายนั้นจะโมโเพฝันโมกานทำลายในการเบียดเบียนในการเกลียดใจการโรธในการอิจฉาในการปฏิบัติกันนั้นมันจะหายไปเสื่อมไปเมื่อทีมทั้งหลายเหล่านี้มันเสื่อมไปความสงบความระงับเกิดขึ้นมาตั้งขึ้นมาในที่จิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายเป็นต้นนั่นแหละวันนี้ขอสาธเชมทั้งหลายจงประกันตั้งหกบจ้งใจ ที่เราเคยทำมาแล้วในวันนี้ก็ดีทํามาแล้วในวันหลังก็ดีที่ยังเจะไในพันในอนาคตนั่นก็ดีขอจนทํากายทำวาจาทำจิตใจของนายถูกต้องตามหลักของโภชนาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นถ้าหากเราทํามีความถูกต้องลนทางอด,ดีตกรีทางปัจจุบันกดีทางอนาคตกรีในการไปกันมาข้องไปกันต่างๆายนั้น จะมีความสุขกายจะมีความสบายใจจะมีความถูกต้องสงศมุ่งมา่นปาจนะของสันติสันฉะนั้นว่าท่านทั้งหลายได้รับโอวาทชนะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมาจมุทธเจ้าแล้วจงมีน้อมกระตปเ็นโอปนายนี้จะทำในจิตใจของพวก่ันทั้งหลายนั้นให้จินศีเลนะสุขตินยันต์คือให้มีความสุขสีเรณโปกสันทาให้มีโชคสมบัติอันงอกงามไปเรื่อ ที่นี้นานี่พระจิ่งยันต์จงเยือนคู่ไปหาความกระเกษมจำรานสุขปีสนิพานนั้นก็เพราะอาการรักษากายวาจาใจของคนมีโทษเดียวกันตะจึงบัดนี้ขอราะพระสันต์จังไรจงจงอกจังใจจงเยือนคู่น้อมไปไว้ในจิตใจของพระสันต์จังายให้ที่นีีเจตนาในธรรมะทำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบสมาสึงเป็นเจ้าของดาวนั้น จนขีดจุดนี้ขออย่าเจอมทั้งหลายจนเป็นผู้มีความสุขทายสบายจิตโดยอำนาจแห่งคุณปฏิเสธแต่ใจจงจงปกปาศ้องปกทัานทั้งหลายในการเดินทางการไปการการไปสดีการมาก็ดีการอยู่ก็ดีการไปก็ดีโดยอำนาจบุญกุศลอันนี้เปปกปักคุ้มครองโดยอำนาจแห่งคุณปฏิเสธแต่ใจจงเย็นเขื่อนิญรุ่งเรืองประการนานเถิด